หนุ่มอเล็กซ์ประกาศข่าวดีต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่เก่งครบเครื่องจริงๆค่ะสำหรับหนุ่มอเล็กซ์เรนเดลเจ้าตัวเข้าสู่วงการตั้งแต่อายุ 4 ปีค่ะศึกษาในระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนบางกอกพัฒนาสำเร็จการศึกษาในระดับป.ตรีคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยภาคภาษาอังกฤษค่ะและจบการศึกษาในระดับป.โทจากคณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลซึ่งหนุ่มอเล็กเองมีผลงานละครให้ติดตามกันอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นคมแฝกครูสมศรีหัวใจและไกปืนสะใภ้เจ้าและยังมีเรื่องอื่นๆอีกมากมายหากใครที่เป็นแฟนคลับหนุ่มอเล็กจะทราบกันดีว่าเขานั้นนะคะเป็นอีกหนึ่งคนที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนที่รับความเดือดร้อนอยู่ตลอดเลยล่ะค่ะและถึงแม้ว่าทำงานในด้านสิ่งแวดล้อมหนุ่มอเล็กเองทุ่มเทงานในทุกๆอย่างล่าสุดนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีค่ะเพราะว่าออกมาประกาศข่าวดีผ่านอินสตาแกรมเผยให้เห็นภาพอัลตราซาวด์แถมยังโชว์เป็นเซอร์ไพรส์คุณพ่ออีกด้วยโดยหนุ่มอเล็กนั้นได้ลงแคปชั่นว่า Uncle Alex ซึ่งภาพดังกล่าวนี้อาจจะเป็นลูกของพี่ชายหรือว่าพี่สาวของหนุ่มอเล็กนั่นเองแม้งานนี้แฟนคลับหนุ่มอเล็กต่างพากันตกอกตกใจนึกว่าหนุ่มอเล็กซ์เนี่ยจะทำการเซอร์ไพรส์เพิ่มสมาชิกให้กับครอบครัวซะแล้วค่ะแต่นี่ก็เป็นหนึ่งเรื่องราวความน่ารักนะคะที่ทางทีมงานได้นำมาฝากกันจะเป็นยังไงมาชมกันค่ะ